สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าถึง รูปหล่อนะครับ รูปหล่อ พระรูปหล่อของหลวงปู่สังวาลนะครับ พระรูปหล่อของหลวงปู่สังวาลเนี่ย ถ้าพูดถึงรูปหล่อเนี่ย รุ่นเนี้ยก็จะเป็นรุ่นที่ 3ถ้าเป็นรูปหล่อเป็นพระเครื่องนะครับไม่เกี่ยวกับพระบูชานะครับเป็นพระเครื่อง ก่อนหน้านี้ก็จะมีอีก2รุ่น อีก2รุ่นก็คือ จะเป็นชินราช แล้วก็พระสังฆจาย นะครับ2รุ่นนั้นเป็นปกติครับเป็นปกติของพระสมัยก่อนหรือว่า พระเกจิสมัยนี้ที่ บางท่านบางรูปก็รู้นะครับบางรูปก็ รู้หรือไม่รู้ผมก็ไม่ไปก้าวล่วงนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่สมัยก่อนพระเกจิเนี่ย รูปไหนที่จะทำ รูปหล่อที่เป็นองค์แทนองค์ของตัวเองหรือว่าเป็นรูปเหมือนของตัวเองเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ท่านจะให้เกียรติพระพุทธเจ้าก็คือ จะ ทำรูปเหมือนของพระพุทธเจ้าขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะ ทำเป็นรูปเหมือนหรือว่าเป็นรูปเหมือนของตัวเองนะครับก่อน ส่วนใหญ่ รูปเหมือนของพระพุทธเจ้าที่ทำออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นแรกๆแต่ว่าไม่ค่อยมีความนิยม แต่จะไปนิยม รูปเหมือนของตัวเองมากกว่านะครับส่วนใหญ่ นะครับ ลองศึกษาเกจิ ดังๆดูนะครับที่รูปหล่อดังๆอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ท่านก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าจะทำเป็นรูปเหมือนพระพุทธเจ้าแต่อาจจะทำไม่เยอะทำมาเป็นเคสทำมาเพื่อให้เกียรติพระพุทธเจ้า ก่อนแล้วค่อยทำเป็นรูปเหมือนของตัวเองนะครับส่วนใหญ่เขาจะถือกันแบบนั้นนะครับค่อยมาทำเป็นรูปเหมือนของตัวเองนะครับ ถ้าคนที่ศึกษาพระเครื่องหรือว่าศึกษาประวัติก็จะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ ของหลวงปู่เราก็เป็นเช่นนั้นครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ รุ่นเดียวนะครับไม่มีรูปเหมือนเป็นพระห้อยคอนะเป็นพระเครื่องนะครับไม่เกี่ยวกับพระบูชานะครับเพราะว่าพระบูชาก็มีออกวัดป่าน้ำตกอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้พูดถึงพระเครื่องที่ห้อยคอ ก็จะมีรุ่นนี้รุ่นเดียว นอกนั้นก็จะมี ที่ผมบอกไปก็คือชินราช พระสังฆจายแล้วก็จะมีรุ่นหนึ่งที่ขนาดห้อยคอก็คือพระศิวลีนะครับ แล้วก็มีขนาดบูชาตั้งหน้ารถก็จะมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดก็มีนะครับ แล้วก็มีด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่น เดียวกันพิมพ์เดียวกันนะครับ ยังไม่มี ยังไม่มีไม่ได้สิวันนี้เจอแล้วนะครับ ก็มีเก๊ด้วยนะครับมีพยายาม ที่จะทำนะครับ พยายามที่จะทำ พยายามที่จะทำให้เหมือน ผมว่าเขาก็กำลังถอดพิมพ์อยู่เหมือนกันนะครับ กำลังถอดพิมพ์ เพราะว่าพระรูปหล่อที่เป็นรูปเหมือนของเกจิเนี่ย ยังไงก็ดังแน่นอนครับเป็นปกติเป็นธรรมชาติของ พระเครื่องที่ดังนะครับ เป็นปกติ ก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าเก็บนะครับ ตรงนี้ก็ราคาก็ลองลอง พระพุทโธคังนะครับ ลองลองพระพุทโธคังเพราะว่าเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ บางคนก็ชอบที่เป็นรูปเหมือนแทนองค์ท่านนะครับ พิมพ์นี้จะมีพิมพ์เดียวนะครับมีบล็อกเดียวแบบนี้เลยนะครับ จะแตกต่างกันที่ผิวพรรณวรรณะนะครับเพราะว่าเป็นพระรูปหล่อ อาจจะ หล่อติดบ้างไม่ติดบ้างเป็นบางจุดผิวอาจจะขรุขระตะปุ่มตะป่ำนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติของพระหล่อนะครับ แล้วก็โค้ดเนี่ยนะครับโค้ดมีทั้งตอกและไม่ตอกนะครับมีทั้งตอกและไม่ตอก มีทั้งตอกและไม่ตอก ก็สาระสำคัญอยู่ที่ แท้นะครับแท้เก๊เท่านั้นนะครับ แต่อาจจะมีตอกเยอะตอกน้อยอันนั้นก็แล้วแต่คนเล่นนะครับผมไม่ได้ ใส่ใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพระเณรตอกกันเองครับก็อาจจะ คึกขนองอยากจะตอก10อัน20อันก็ได้ครับ ไม่ใช่สาระสาระอยู่ที่พระต้องแท้นะครับ พระต้องแท้ ครับ อันนี้เป็นแบบกระไหลนะครับเป็นแบบกระไหลเดิมก็มีนะครับแต่องค์นี้เป็นกระไหลใหม่นะครับ ผมทำมาเพราะความสวยงามนะครับ ไม่ได้กลัวว่าจะขายได้หรือราคาตกอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ได้แคร์ครับ ผมเอาความสวยงามไว้ก่อนครับเพราะว่าผมอยากให้คน นำไปบูชาแล้ว รู้สึกว่ามีความภูมิใจ รู้สึกว่าใครเห็นแล้วรู้สึกโอ้ องค์นี้สวยจังเลยอะไรเงี้ยครับ ก็จะเหมือนเป็นมีเสน่ห์ไปในตัวนะครับดึงดูด ถ้าเอาไปเลี่ยมทองก็ผ่องแล้วครับเพราะว่าเป็นกระไหล่แท้นะครับ ไปจ้างเขาทำนะครับไม่ได้ทำเองนะครับไปจ้างร้านทอง ไม่ใช่จ้างร้านทองร้านทำกรอบทองนะครับก็รับทำมืออาชีพนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เดิมๆก็แบบนี้นะครับ เป็นรูป เป็นพระเครื่อง รูปเหมือน รุ่นแรกนะครับ ที่แทนองค์หลวงปู่ ก่อนหน้านี้ก็จะมีสองรุ่นคือสังกัจจายแล้วก็ พระชินราชนะครับ โอเคครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวมีอะไรมา ให้ดูให้ชมกันอีก ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ